หญิงใดในลา จะสวยกว่าแม่กุลาไม่มี เออ ทั่วทั้งปัตตภีไม่มีใครงามเกิน เมื่อนางฟ้าจำแรงแปลงกายมาทั้งสุดสวยโสภากุลาเอ๋ยข้างนอกดำแต่ข้างในใสปิ้งเลยกุลาเอ๋ยนี่แหละนางเอกตัวจริง สวยสดงดงามสวยสะดุดตาหนึ่งในพื้นพระสุธาเป็นยอดหญิงเสียงเล่าลือว่าใจร้ายเรื่องไม่จริงทำลงไปทุกสิ่งก็เพราะรักเอ่ย เด็ดพี่เพคะเด็ดพี่เพคะต้องรักกุลาหมดใจ รักใครไม่ได้กุลาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม สวยอย่างเงี้ยยังคิดนอกใจทำไมใจร้ายทำได้ลงคอ
ก็ไม่ได้รักไม่เคยมีใจ
พูดเงี้ยไม่ได้บุญคุณคำขอเปิดใจให้น้องนิดหนึ่งนะ
อย่ามาทำเป็นซึ้งแม่ข้าวเหนียวหนึ่งพี่รักไม่ลง
บอกมาจะรักไม่รักไม่รักจะแช่งชักให้ตายจะเสกมนต์เป่าลมฝากไปให้เป็นบ้าใบถ้าไม่รักกุลา ดังถูกฟ้ากลั่นแกล้งต้องมายื้อแย่งแข่งขันชิงดี รักแท้ที่มอบให้นี้คุณค่าไม่มีจึงถูกเขาดูแคลน หญิงใดในลา จะสวยกว่าแม่กุลาไม่มี เออ เออเอยทั่วทั้งปัตตภีไม่มีใครงามเกิน
โถสโหน่น้อยลูกแม่ วิบากกรรมช่างหนักหน่วงอะไรขนาดนี้
นางกุลานะนางกุลาข้านึกไว้แล้วเชียวว่าเจ้าเป็นนางงูพิษ
แต่ตามที่องค์รัชทายาทเล่ามา องค์หญิงตัวปลอม ผิวพรรณขาวผ่อง หน้าตางดงาม จะใช่นางกุลาชาวป่า ตัวดำใจสกปรกหรือเพคะ
แล้วเราจะช่วยลูกของเราได้อย่างไร
เรื่องนั้นหม่อมฉันพอจะมีทางพิสูจน์พระเจ้าค่ะ
ท่านอำมาตย์ท่านฟื้นแล้ว อย่าเพิ่งขยับ ท่านบาดเจ็บอยู่ เราช่วยชีวิตท่านเอาไว้ ท่านอย่าได้กลัวเราเลย
นี่เจ้าเป็นใครกันแน่ องค์หญิงสโนน้อยหรือนางกำนันกุลา
ท่านอำมาตย์จะเรียกเราว่ายังไงก็สุดแท้แต่ท่านเถอะ แต่เวลานี้ท่านบาดเจ็บมาก เราทำแผลให้ท่าน ท่านควรจะนอนพักสักหน่อย
ไม่ได้ ข้ายังพักไม่ได้ ข้าต้องรีบไปกราบทูลองค์รัชทายาทให้ทรงทราบถึงการก่อกบฏของอมาตย์ชัยยะและพระชายา
ท่านอำมาตย์ ท่านเชื่ออย่างเราใช่ไหม ว่าองค์รัชทายาทยังไม่สิ้นพระชนม์
ข้ามั่นใจถึงแม้ว่าเรือจะแตก องค์รัชทายาทและพระอนุชาจะต้องมีพระชนชีพอย่างแน่นอน ข้าต้องรีบไปแล้ว
ท่านอำมาตย์ ท่านจงพักอีกสักวัน แล้ววันพรุ่งเราจะนำทางพาท่านไปที่นครรวมพิสัยด้วยตัวเราเอง
เรือนทองนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บารมีของพระธิดาสโหนน้อย หากเรือนทองนี้จะสามารถพิสูจน์ให้ทุกคนได้ประจักษ์ได้ว่าพระธิดาสโหนน้อยตัวจริงคือใคร ก็จงนำเรือนทองนี้กลับไปที่นครแก้วนพรัตน์ได้เลย
ขอพระทัยพระมเหสีพระเจ้าค่ะ ขุนชาญ
พระเจ้าค่ะ
เอาหมื่นชาน เรี่ยวแรงหายไปไหนหมดเรือนไทยหลังจิ๋วแค่นี้ ไม่มีปัญญายกเหรอ
แหม มาลองยกดูบ้างไหมหมูชัย
สบาย
เอา อ้าวหมู่ชัยเรี่ยวแรงท่านหายไปไหนหมดล่ะ
เกิดอะไรขึ้นหมื่นชาญหมู่ชัย
ได้เลยพระเจ้าค่ะ
เรือนทองหลังนี้แม้จะหลังเล็กนิดเดียวแต่หนักจนยกไม่ขึ้นเลยพระเจ้าค่ะ
เราขอลองหน่อย กระทิง เจ้ามีพละกำลังมหาศาลมาช่วยเราที
พระเจ้าค่ะ
มา
ไม่ไหวพระเจ้าค่ะหนักมาก ไม่เคยเจอเรือนทองหนักเช่นนี้มาก่อนเลยพระเจ้าค่ะ
เช่นนั้นองค์รัชทายาทจะทำยังไงดีเพคะพระมเหสี
เราเองก็จนปัญญา เราก็ไม่สามารถยกเรือนทองได้
แต่ไหนแต่ไรมาไม่มีใครยกเรือนทองนี้ได้นอกจากพระธิดาสโนน้อยเพคะ
แต่ถ้าหากองค์รัชทายาทไม่สามารถยกเรือนทองนี้กลับนครแก้วนพรัตน์ได้ ก็ไม่สามารถช่วยลูกเราได้นะสิคุณท้าว
ทำยังไงดีพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
เราองค์รัชทายาทวิจิตรจินดาขอตั้งจิตอธิษฐาน หากเราและพระธิดาสโนน้อยคือเนื้อคู่กันทุกภพทุกชาติแล้วไซ ขอให้เรายกเรือนทองหลังนี้ขึ้น เพื่อนำกลับไปมอบให้พระธิดาสโนน้อยที่นครแก้วนพรัตน์ด้วยเถิด
เอ๊ะ ชายผู้นี้ที่เคยช่วยชีวิตเรากับพี่สร้อยไว้ที่นครคงคานี่ นี่ ท่านเป็นถึงเจ้าชายเลยเหรอเนี่ย แล้ว องค์ชายมาทำอะไรที่นี่
เรายินดี ที่ม้าอุปการ ได้เลือกพระอนุชาพิลาป มาเป็นคู่ครองให้กับพระธิดาสร้อยสุวรรณของเรา
คู่ครอง หมายความว่า
พระเจ้ากาลศึกเสด็จพ่อของหม่อมฉัน ได้ส่งหม่อมฉันในฐานะองค์รัชทายาทและเป็นพระเชษฐาของเจ้าชายพิลาป เพื่อมาเป็นตัวแทนสู่ขอพระธิดาสร้อยสุวรรณพระเจ้าค่ะ หมื่นชาน
พระเจ้าค่ะ
พระนครแก้วนพรัตน์ คงเป็นพระนครที่ มั่งคั่งมากสินะ ถึงได้นำแก้วแหวนเงินทองมากมายขนาดนี้ มาสู่ขอพระธิดาสร้อยสุวรรณของเรา
นั่นเป็นเพราะหม่อมฉันไม่ได้มาสู่ขอพระธิดาสร้อยสุวรรณเพียงองค์เดียวพระเจ้าค่ะ
นครรวมพิสัยมีพระธิดาสร้อยสุวรรณเพียงองค์เดียว องค์รัชทายาทจะสู่ขอองค์หญิงพระองค์ใดได้อีก
หม่อมฉันตั้งใจมาสู่ขอพระธิดาสร้อยสุวรรณให้กับพระอนุชาพิลาป ส่วนตัวหม่อมฉัน จะมาสู่ขอพระธิดาสโนน้อยเพื่ออภิเษกกับหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ
พระธิดาสโนน้อย อยู่นครแก้วนพรัตน์เช่นนั้นเหรอ
พระเจ้าค่ะ
เราได้ขับไล่พระธิดาสโนน้อยออกจากนครลมพิสัยไปแล้ว ตั้งแต่วันที่พระธิดาออกจากนครของเรา ก็ไม่ใช่เจ้าหญิงอีกต่อไป
เสด็จพ่อ
หากจะเดินทางไปที่นครโรมพิสัย ทางที่เร็วที่สุดคือทางน้ำ หรือไม่ก็ต้องขี่ม้าไป
คอกม้าอยู่ไม่ไกลจากที่นี่
งั้นเราจะพาท่านไปที่คอกม้า
ข้าไม่เคยผ่านพบสตรีที่กล้าหาญและมีน้ำใจเช่นเจ้ามาก่อน เจ้าคงไม่ใช่นางกำนัลธรรมดาละมั้ง
เราจะเป็นใครความจริงก็คือความจริงอยู่วันยันค่ำ แต่เวลานี้เราจะต้องเร่งเดินทางไปแจ้งข่าวให้องค์รัชทายาทรู้เรื่องกบฏซะก่อน รีบไปกันเถอะ ท่านอมาตย์
องค์เหนือหัวหัสวิชัยทรงพระสติฟั่นเฟือนไปเพคะถึงได้รับสั่งเช่นนั้นออกมา
องค์เหนือหัวไม่สติฟั่นเฟืองหรอกคุณเท้า เป็นเพราะองค์เหนือหัวแหน่งนายลืมเลือนเราและลูกไปแล้วตั้งหาก
หม่อมฉันไม่คิดเช่นนั้นพระเจ้าค่ะ
องค์รัชทายาทหมายความว่ายังไงเพคะ
องค์เหนือหัวหัสวิชัย บางขณะก็เหมือนระลึกพระสติได้ แต่บางขณะก็เหม่อลอยราวกับถูกอำนาจมนต์ดำควบคุมจนพระองค์ไม่เป็นตัวของพระองค์เอง
องค์รัชทายาท รู้หรือเปล่าว่าพูดอะไรออกมา
หม่อมฉันรู้ดีพระเจ้าค่ะ และมั่นใจว่าสิ่งที่หม่อมฉันเห็นเป็นจริงอย่างที่กราบทูลพระมเหสี
หม่อมฉันก็เห็นเหมือนเสด็จพี่พระเจ้าค่ะ ข้าพุทธเจ้าเฝ้าสังเกตมาเป็นแรมเดือนข้าพุทธเจ้ามั่นใจว่าองค์เหนือหัวสวิชัยต้องคุณไสยมนต์ดำจริงๆพระเจ้าค่ะ
นึกแล้วไม่มีผิด เห็นไหมเพคะพระมเหสีตั้งแต่พระธิดาสโนน้อยถูกแผนชั่วของพระสนมจนชาวบ้านขับไล่ออกจากพระนคร องค์เหนือหัวก็ทรงพระประชวร3 วันดี4 วันไข้พระพักตร์ก็หมองคล้ำเหมือนถูกมนต์ดำหม่อมฉันว่าต้องถูกคุณไสยแน่ๆเพคะ
เราว่าไม่ใช่หรอกคุณเท้า พระสนมก็รักเสด็จพี่เหมือนที่เรารัก แล้วตอนนี้พระสนมก็ได้ครอบครองทุกอย่างแล้วจะทำคุณใส่มนต์ดำใส่เสด็จพี่ไปทำไม
ก็เพื่อตำแหน่งพระมเหสีไงเพคะ
ถ้าพระสนมอยากได้ตำแหน่งพระมเหสี ก็ต้องมาทำร้ายเราสิ ไปทำร้ายเสด็จพี่ทำไม
เมื่อก่อนองค์เหนือหัวเสด็จมาหาพระมเหสีที่เรือนท้ายวังอยู่บ่อยๆ จนพระธิดาสโนน้อยถูกขับไล่ออกจากนครลมวิสัยองค์เหนือหัวไม่เคยเสด็จมาหาพระมเหสีอีกเลยเพคะ เป็นเพราะคุณไสยมนต์ดำแน่ๆเพคะ
เพราะในพระทัยเสด็จพี่ มีเพียงแค่พระสนมและองค์หญิงสร้อยสุวรรณต่างหากล่ะคุณเท้า ไม่มีเราและลูกอีกแล้ว
ดูเถอะ ขนาดนางสโหนน้อยถูกจับออกจากนครรมพิสัยยังไปได้ดิบได้ดีถึงนครแก้วนภรัตน์
โถพระสนมอย่างพระธิดาสโหนน้อยจะได้ดิบได้ดีไปสักกี่น้ำเพคะในเมื่ออีกไม่นานท่านอมาตย์ชัยยะแล้วก็ท่านอาจารย์สุชาวดีก็จะทำแผนการสำเร็จ
ท่านพี่ชัยยะก็ไม่รู้มัวทำอะไรอยู่ป่านนี้ยังไม่ส่งข่าวมาอีก
อย่าเพคะพระธิดา
มาลา เจ้าไม่ต้องมาห้ามเรา เราไม่มีวันอภิเษกพร้อมกับเสด็จพี่สโนน้อยหรอกนะ ไม่มีวัน เอ้า แล้วกัน เราก็นึกว่าพี่สร้อยไม่อยากอภิเษกแต่ที่ไหนได้ไม่อยากอภิเษกพร้อมกับเสด็จพี่สโนน้อยนี่เอง หลบไป
พระธิดา
พระสนมไหมคะพระสนม นกสงสารของท่านอมาตย์ชัยยะมาถึงแล้วเพคะ
จะแหกปากให้ใครได้ยินอีกคะคุณท้าวมายา
ขอประทานอภัยเพคะหม่อมฉันตื่นเต้นอยากรู้ข่าวว่าท่านอมาตย์ชัยยะทำแผนการสำเร็จไหม
ท่านพี่ชัยยะก่อกบฏสำเร็จแล้ว และตอนนี้ท่านพี่ชัยยะได้ครอบครองนครแก้วนพรัตน์ สมปรารถนาละ
โอ้ยดีจังเลยเพคะ ดีไหมคะดีค่ะ ดีใจพระสนมด้วยนะเพคะ จะได้ครอบครองแล้ว
หม่อมแม่
อย่าเพคะองค์หญิง
ปล่อย หม่อมแม่ เราจะไปหาหม่อมแม่
ไปเถอะเพคะ
ทำไมท่านลุงชัยยะ ถึงก่อกบฏที่นครแก้วนพรัตน์ โดยที่หม่อมแม่ไม่ห้ามปรามเลย
รู้แบบนี้แล้วองค์หญิงจะทำยังไงดีเพคะ
เราต้องรีบหาทางแจ้งข่าวให้องค์รัชทายาทกับพระอนุชารู้
นั่นเท่ากับว่าองค์หญิงตั้งตัวเป็นศัตรูกับพระสนมและท่านลุงเชียวนะเพคะ
ที่เราทำไป ก็เพราะว่าเราหวังดี ไม่อยากให้หม่อมแม่และท่านลุงทำชั่ว บ้านเมืองของใคร ผู้นั้นก็ย่อมรักและหวงแหน ผู้ที่คิดคดปล้นชิงเอาสิ่งที่ไม่ใช่ของตนมาครอบครอง ก็ไม่ต่างอะไรกับโจร
ก่อกบฏ องค์หญิง นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะ
เราก็ไม่ได้ล้อเล่นนะ เราได้ยินหม่อมแม่คุยกับคุณท้าวมายาแบบนี้จริงๆ
ข้าเป็นพยานได้
โอ้ย อกวิไลจะแตก พระสนมกับท่านอมาตย์ชัยยะก่อการอุกอาจยิ่งนัก
องค์หญิงมายืนยันด้วยตัวเองเช่นนี้ เราว่า องค์รัชทายาทเร่งกลับนครแก้วนพรัตน์เดี๋ยวนี้เถิด
ขอบพระทัยองค์หญิงมากที่นำข่าวมาแจ้ง
ไม่เป็นไรเพคะ เราขอให้องค์รัชทายาทกับพระอนุชาเดินทางกลับอย่างปลอดภัยนะเพคะ หม่อมฉันทูลลาเพคะ เสด็จแม่
เดี๋ยวก่อนองค์หญิง องค์หญิงยังกลับตำหนักไม่ได้พระเจ้าค่ะ